สวัสดีครับ เจอกันกับเป็นEPนะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวด วันนี้อยู่กับอาจารย์บองเจ้าองสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยู่ที่สนามยิงปืนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะที่สนามยิงปืนภูผลิตครับอาจารย์
ใช่
วันนี้เราก็มีปืนกระบอกนี้ครับนี่ TAURUS G2S นะครับนี่ สวยๆนะครับ ปืนกระบอกนี้ก็เป็นปืนค่าย Taurus นะครับ
ครับผม
มีสเปคตัวปืนเนี่ยก็เป็นปืนแถวเดียวบรรจุได้7นัดนะครับนี่ ถ้าเทียบก็ราวๆกับ Glock 43 แต่
43
43 ตัวเล็กเนี่ยได้
ใกล้เคียง
6 นัด แต่ตัว
อ่า
X ได้ 10 นัดนะครับ
อือฮึ
มิติใกล้เคียงกันมาก ตัวนี้จะแตกต่างกับ Taurus G2C อย่างไร
ครับผม
G2C Compact เหมือนกัน ตัวนี้ก็ Compact เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
ส่วนของเขาส่วนของสไลด์แล้วก็ frame จะบางกว่า เพื่อรองรับกับ
บางกว่า
Single Stack หรือแบบแถวเดียว
อืม
เน้นในภารกิจพกซ่อนนะครับ และตัวปืนเนี่ยปลอดภัยมากด้วยลำกล้องสแตนเลส 3.2 นิ้วนะครับ
ครับผม
สไลด์เหล็กกล้าลมดำด้านนะครับ
อืม
มี safe นะครับทุกคนนี่ safe ด้านนี้
หลายจุดมากตัวเนี้ย
มี safe manual safe ที่ manual safe ที่มือนะครับ แล้วก็ safe ที่หน้าไกนะครับ
นะ
safe action เรียกได้ว่าครบครันนะครับ แล้วก็ergonomic มือเล็กแต่ว่าผมว่าจับถนัดนะ
เข้ามือ อ่า
ใช้ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญมีรางไว้ติดอุปกรณ์ด้านหน้าด้วย serration ด้านหลังนะครับส่วนหลังสามารถปรับได้นะครับเป็นศูนย์แบบ3 dot นะครับทุกคน
โอ้โห
แล้วก็มีโหลด chamber indicator ด้านบน
เยอะจัดอะ
นี่ มีลูกเข้านี่เห็นเลยเล็งผ่านศูนย์มาเห็นเลยนะครับลูกเข้าสวยครับตัวนี้
<laughs> เห็นเลย อือฮึ
น้ำหนักตัวปืนนี่เบามากๆอยู่ที่500กรัมกลางๆนะครับ500กรัมกลางๆเดี๋ยวเรามาลองดูว่าปืนกระบอกนี้ยิงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
มีอะไรให้เพิ่มเติมอีกไหมนะอ๋อเรื่องของระบบไก
เป็นไงฮะ
ตัวนี้ จะเรียกว่า re-strike ก็ได้สมมติว่ามันด้านนัดแรก
เหนียวซ้ำได้
ปั๊บ นะครับนัดที่2ปุ๊บไม่ผ่านค่อยเคลียร์ปืนออก
แปลกมาก
นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะครบครัน
ใช่ มากเลยฮะ
นะครับมากๆเลยนะครับสำหรับปืนป้องกันตัวเนี่ยโหเกือบจะเท่าลูกโม่แล้วอีกนิดนึงนะ
นิดเดียว
ใช่ครับเกือบจะครบครันเท่าลูกโม่แล้วอ่ะยังไงวัน
นิดเดียวเอง ลองดู
นี้มาพร้อมกันแล้วผมกับอาจารย์หมองก็จะมาทำการยิงทดสอบด้วยกันคนละเป้า
โอเค
ห้ามซ้อมนะครับ
จัดเลย ได้ยินดี
<laughs> ห้ามซ้อมนะครับเหมือนเดิมนะครับโอเคไปทดสอบกันเลยครับ
มาเลย ต่อไปนะครับทดสอบนะตัว Taurus นะครับ G2S นะกระบอกนี้นะครับ นี่ลำกล้อง 3.2 นิ้วนะครับยิงทดสอบด้วยลูก LRN หรือ Round Nose นะครับ135 เกรนนะ เป้าก็ระยะประมาณสัก10 หลานะครับ ยิงที่เป้าขวาก่อนนะชุดที่1นะครับกับตัว Taurus นะ G2S นะครับ พร้อมไป ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนนะครับ ดูให้ดีนะโอเคปืนปลอดภัยร่างกายทิ้งค้างสไลด์ ผ่านไปนะครับไปดูที่กลุ่มชุดที่1กันนะครับเล็งกลาง ครับ เล็งกลางออกกลุ่มทางด้านเยื้องบนขวา นิดนึงนะครับนิดนึงโอเคผมรู้แบบนี้แล้วเดี๋ยวผมอาจจะทำการเผื่อนะเผื่อมาสักนิดหน่อยลองดูนะครับเผื่อจะเข้ากลาง นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเป้านี้ต่อไปชุดที่2นะครับกับตัว Taurus G2S นะเป้าทางด้านซ้ายมือนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยกลุ่มมันขึ้นไปด้านบนขวาประมาณสัก2 นาฬิกานะครับอันนี้ก็ ปรับ นะลองดูนะครับ เผื่อสักนิดนึงนะ5 นัดนะครับ lead round nose 135 เกรน แต่ชุดที่2 ยิงจบ กดแมกกาซีนเคลียร์ปืน โอเคครับปืนปลอดภัยค้างสไลด์ มาดูนะครับชุดที่2กันไป อันนี้คือ กลุ่มกระสุนนะครับชุดที่2นะนี่คือชุดแรกปรากฏว่ายิงกลางมันโผล่ขึ้นมานี่ ดังนั้นนะครับชุดนี้ผมเลยแก้ทางตัวเองนะครับก็ยิงประมาณนี้ นะเข้า10เต็ม น่าจะเต็มเนาะนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือกลุ่มชุดที่2นะครับโอเคถือว่าเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมมากต่อไปนะครับไฮไลท์เลยคือนี่คนที่ถือกล้องอยู่นะครับมือปืน นะมือปืนเรียกว่ามือพระกาฬเลยนะครับก็คือพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับเดี๋ยวลอง test กับตัว TAURUS G2S นะครับลองดู ต่อไปนะครับเป็นคิวทดสอบของ นะมือปืนนะครับระดับพระกาฬเลยก็คือพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับเราห่างหายจากการร่วมคลิปกันมานานมากนะนี่นะครับ โฉมหน้าสุดหล่อของเรานะครับ G2S นะลำกล้อง 3.2 นิ้วนะครับขนาด 9 มม.ระยะเดียวกันนะครับประมาณ 10 หลานะครับใช้ลูกแบบเดียวกันเลยนะครับดีดราวโน้ตเมื่อสักครู่เนี่ยกลุ่มผมขึ้น2 นาฬิกา นะอันนี้น้องเสจะยิงยังไงฮะจี้ก่อนหรือว่าไง
ก็คงยิงไปเลยครับดูกลุ่มพอคงไม่ได้แก้
ดูกลุ่ม โอเคก็คือไม่แก้ทางนะครับยิงจี้ตรงกลางเลย โอเคผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยค้างสไลด์นะครับไปดูนะครับกลุ่มไม่ธรรมดาคนนี้บอกแล้ว ปึ๊บ
ยิงเส้นตรงๆนะครับ
มาแล้วนะครับ เป็นเส้นตรงนะแต่ว่ากลุ่มดีมากเลยครับประมาณกี่นิ้วครับตอนนี้
นิ้วเศษๆ
นิ้วเศษๆนะ
เอ้ย 2 นิ้วเศษๆครับ
อ๋อโอเคนะครับถือว่ากลุ่ม
2นิ้วกว่าๆ ก็เป็น -1เกือบเต็ม
เกือบเต็มแล้วนะนี่คือยิงครั้งแรกจากครั้งแรกด้วย
ครับ ใช่ใช่
นะครับบอกแล้วนะครับ
ใคร หาจังหวะค่อนข้างจะชัดเจนแต่ว่าอาจจะ คนที่ยิงใหม่อาจจะแข็งนิดนึงอันเนี้ยผมว่าปืนเหมาะสำหรับภารกิจยิงเร็ว
โอเคขอบคุณครับ
เป้าหนึ่ง
ต่อไปนะครับชุดที่2นะครับชุดแรกเนี่ยโอ้โหแน่นอนจริงๆคนนี้นะชุดนี้นะครับก็ระยะเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป้าเป็นเป้าทางด้านขวา นะครับ G2S นะผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง เข้า X เลยนะครับนัดที่1 4 นัดนะครับอยู่ที่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะ5นะครับโอ้โหสบายมากนะครับเคลียร์ปืน
กระสุนนิ้วเดียว
ครับผมปืนปลอดภัย
ดีมาก
ไปดูนะครับกลุ่มดีมากเลยนะครับสุดยอด โอ้โหกลุ่มแบบ กระจุกนะครับอยู่ที่เดียวกันเลย
50 เต็ม 3x
นั่นไงนะครับบอกแล้วนะครับไม่ธรรมดานะคนนี้
นี่ก็ ลอง feeling
ลอง feeling นะลองเชิงนะครับลองเชิง
ใช่ ได้ feel เสร็จก็เอาจริง
โอเคนะครับนี่ตามนี้
ปืนดีครับปืนดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
50เต็มนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ผมถามอาจารย์ก่อนเลยเป็นยังไงครับหลังจากที่สัมผัสตัวนี้ไปครั้งแรก
ฮะ โอ้โหมันบาง
มันบางครับ
มากมือผมค่อนข้างใหญ่นะจับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตฮะคือปุ๊บนิ้วก้อยมันหายนะมันหายไปนิ้วหนึ่งแต่ไม่ใช่ปัญหา
ครับผม
สังเกตจากนะใช่มันจะมีตัวเสริมนะครับตัวนี้นะก็สามารถที่ทำให้จับได้ถนัดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
พอยิงกลุ่มกระสุนเนี่ยโอ้โห เซอร์ไพรส์มาก
อยู่เลย
นะ อยู่เลยครับโอ้โหอยู่
โอ้เป้าแรกอาจารย์ก็อยู่แล้วนะแต่ตาอาจจะยังไม่ปรับเป้าที่สองในเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยเลยแล้วก็
ใช่ครับถือว่าโอเคเลย ถูกต้องฮะ
วันนี้ทั้งทุกคนที่ได้ลองก็ชอบหมดแล้วก็รู้สึกว่า recoil สำหรับผมนะผมมองว่าธรรมดาไม่ได้ปกติตัวเล็กจะดิ้นมาก
ปกติ มวลมันเบาใช่ไหมมันน่าจะมี recoil ที่มันสะบัด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
แต่วันที่ผมยิงนะรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกถึง
โอเคเนาะ
recoil มากเท่าไหร่ใช่ใช่ครับก็เหมาะครับสำหรับภารกิจพกซ่อนป้องกันตัวนะสำหรับบางภารกิจที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ
คุมได้ ครับผม
ก็น้องเนียนมากตัวเนี้ยรู้สึกว่าคร่าวๆอยู่ที่
50K
50 <laughs> โอ
50K 50K ถ้วนๆเลย ถ้วนๆเลยฮะเท่านี้
้ รู้สึกว่าเหมือนประชาชนเราจะได้ใกล้เคียงกับสวัสดิการมากขึ้น
ใช่เป็นปืนหน้าร้านนะครับปืนตัวเนี้ย
ใช่ใช่ครับหน้าร้านนะครับทุกคน
นะ อยู่ที่ร้านไหนครับ บอกได้ไหม
เนรมิตครับผม
ร้านปืนเนรมิต
ใช่ใช่ครับ
นะติดต่อคุณประเวกได้เลย
ก็เข้าไปจับได้ครับเข้าไปจับได้ส่วนตัวผมก็ชอบเข้าไปจับดูก่อนจะได้เปรียบเทียบองศามือว่าใช่ไม่ใช่นะ
อ่า โอเค
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับวันนี้ที่เรียนเชิญมายิงด้วยนะวันนี้
ได้ครับ ยินดีมากๆยินดีมากๆเลย
<laughs> ไว้เจอกันใหม่ในพีหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ